คนที่เป็นปัญหาเข่าเนี่ย หรือว่าปวด กลุ่มสะโพกกลุ่มอะไรเนี่ยมันก็ต้องดูเอานั่นมาก็ได้ดู เส้นข้างในด้วยนะยกขา นะเส้นด้านในเนี่ยเส้นขาด้านในเส้นด้านในนี่แก้ได้เยอะนะเวลาที่ปวดขาปวดเข่าเนี่ย นะจับดูถ้าปวดเข่าลองเช็คเส้นนี้ดูเส้นขา เบาๆดูเนี่ยกด เนี่ยมันจะเป็นก้อนตรงเนี้ย ตรงเหนือเข่าเนี่ย จับอย่างนี้ก็ได้นะกดตรงเนี้ยก้อนเราก็กด เจ็บไหม เจ็บเห็นไหม อันนี้ก็การแก้เส้นด้านในเข่าที่ทำให้เราเห็นไหมเจ็บนะเจ็บแบบนั้นเนี่ย ใช่จะเจ็บมากเพราะว่าเส้นนี้ทำให้งอขาแล้วไม่สุดเหมือนกันนะที่ว่าเหยียดขาไม่สุดอะงอขาตลอดนะ เส้นด้านในนะ ค่อยๆกดนะฮะมันเจ็บมากนะจะค่อยๆกด เนี่ยเห็นไหมเจ็บด้านในหมดเลยเส้นด้านในหมดเลย พวกที่เดินเหยียดขาไม่สุดแล้วก็ยืนนานๆนะเจ็บอย่างเงี้ยเดินแล้วเป็นหุ่นยนต์ก็ต้องกดเส้นนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ยืนนานไม่ได้เลยปัญหาเลย
เห็นไหมเนี่ยแข็งมากเลยกลุ่ม adductor เนี่ยหุบขาเนี่ยเจ็บมาก เจ็บหมดเลยไหมเนี่ย ร้องเลยเนี่ย ร้องมันเลยเนี่ย เนี่ยมันแข็งนะปกติมันจะไม่แข็งนะถ้าเป็น
โอ้ยปวดปวดปวด
เจ็บไหม ร้องเนี่ยดูดิตรงเนี้ยแข็งมาก
โอ้ยปวดมาก
ไม่ได้กดแรงนะเนี่ยมันแข็งเนี่ย1 2 3 4 5เห็นไหม เนี่ยเป็นก้อนเลยเป็นเส้นเลยเนี่ย ห่างประมาณ2 นิ้วมือเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เลยเต็มเลยเนี่ย เจ็บมากเลย เนี่ยกดไปจนกว่าจะนิ่มนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยตรงเนี้ยมันแข็งก็กดแล้วก็ นะถ้าอย่างนั้นก็เหยียดขาออกก็ได้ แต่เหยียดไม่สุดเพราะเรา เส้นในอ่ะปวดเข่าก็เป็นเส้นนี้เยอะเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นในด้านในเนี่ย จริงๆเส้นนี้กดในท่านอนหงายได้นะแต่เรากดในท่านอนตะแคงนี่ก็เจ็บดีเนี่ย นะเส้นนี้ก็ต้องกดให้มันเบาๆได้